สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่บนดาวอังคารแล้วก็ดวงจันทร์แล้วก็จานบินอวกาศกันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมมาร์ทเกม เช่นเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าเอ่อ ไอ เอช เอ็ม นะฮะคือชื่อเต็มมันอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ก็คือเรามีแขกไม่ได้รับเชิญทุยเรามีแขกรับเชิญนะครับ ก็คือคนนี้แหละ แต่แต่ไม่รู้นะว่าเขาว่าเป็นใครนะครับ ก็คือเป็น เพื่อนเอ่อในในเกมนี่แหละเออแต่ไม่รู้ว่าใครเนาะ <laughs> คนแปลกหน้าแล้วกัน <laughs> โอเคนะครับ เราก็จะมาเล่นเจ้า I อาร์ เอช เอ็ม ให้ดูแล้วกันว่า มันมีอะไรบ้างนะครับผมนะ ส่วนเอ่อกระสุนจะประมาณนี้นะฮะสำหรับอุปกรณ์ก็คืออืมก็ตามนี้เลยฮะ ก็คือจะยิงเร็วแล้วก็อันนี้ก็เพิ่มการเจาะเกราะนะครับ อันนี้ก็ เอออะไรช่างมันอ่ะอันนี้คือพรางตัวฮะคือไอ้ อาร์ เอช เอ็ม เนี่ยมันจะมีการพรางตัวที่ค่อนข้างจะดีนะครับนะ เออ ส่วนยุทธภัณฑ์ก็จะประมาณนี้นะฮะผมจะเอาไอ้นี่มาเพราะว่าเดี๋ยวรถเรามันโดนยิงฮีง่ายฮะ ใครเจอแม่งก็ยิงฮีใส่เรารัวๆเลยนะครับผมนะ ก็คือต้องระวังฮะต้องใช้อันนี้ด้วยนะครับ <coughs> ลายพรางก็เออประมาณนี้ พอรถถังอืม โอเคเราไม่พูดมากทำเพลงเราก็จะไปเริ่มกันเลยดีกว่าไป let's go รอห้องแป๊บนึงฮะไม่ไม่นานนานหรอกเนาะ มีบัญชีพิเศษ นิดหน่อยนะฮะ ประมาณเก้าชั่วโมงตอนนี้น่าจะเหลือแปดชั่วโมงแล้วใช่ไหมไอ้เหี้ยกูไม่ได้ดู ถ้าผมพูดคำหยาบเกินไปก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะมันเป็นสไตล์ของผมไงอืม ถ้าเข้ามาดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อให้ถึง หนึ่งพัน subscriber ครับผมนะขอให้มันถึงง่ายๆเถอะสาธุนะฮะ ใครกดให้ผมจะบอกว่าสาธุสาธุสาธุเลย โอสเกตฮะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมใส่หูฟังก่อนลืมใส่หูฟังเวียนคำแล้วกู เออ โถ่เอ้ยเสียงเสียงจะออกแล้วเนี่ยเวียน โอเคครับนะ โอเคไป let's go ไปโจมตี โธ่ลืมใส่หูฟังครับเมื่อกี้ <coughs> เดี๋ยวหาที่เก็บเสียงก่อนนะเสียงออกไปนี่โอ้โหไม่ได้เลยนะ ตรงนั้นเจอ วี เค ฮะหนึ่งหกแปดฮะเราจะ วิ่งไปเลยดีกว่านะฮะเดี๋ยวซุ่มอยู่นี่เดี๋ยวก็โดนยิงแต่ไม่เป็นไรหรอกนะฮะเพราะว่าเราเนี่ยมันมีการวางตัวก็จะดีนะฮะ จอดนิ่งๆคือห้าสิบ ห้าสิบฮะที่จะโดนสปอร์ต ถ้าจอดนิ่งแบบเออไม่ใช่ถ้าวิ่งอยู่เนี่ยมีประมาณห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะที่เราจะโดนสปอร์ตนะครับนะถือว่ามันก็ห้าสิบ ห้าสิบนั่นแหละเออง่ายๆก็คือถ้าเราอยู่นิ่งจนตะข่ายมันขึ้นเนี่ย โอ้โหแทบเป็นอมตะกันเลยทีเดียวนะฮะไม่มีใครเห็นเราง่ายๆเลย นะครับ Hello my friend ชิบหายแล้ว โอ้โหผมพลาดผมพลาดอย่างมหันต์เลยทุกวันนี้ วี เค มันยิงกูได้ลงคอเนาะรถกูบางขนาดนี้เพื่อน แล้วเราจะปิดท้ายด้วยการเล่น เอฟ วี หนึ่งแปดสาม นะครับนะ ไม่นะไม่นะ ไม่นะเพื่อนระวัง เออช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยแล้ว หนีไป ไม่ เพื่อนตาย <laughs> โอ้โหแขกเราตายไปแล้ว โอ้ my god จบหมอนี่มันช่างยังไงยังไงอยู่นะ แล้วทำไมเพื่อนเรามันอยู่ตรงนู้นกันหมดเลยเนี่ยเฮ้ย ฮัลโหล
Nope.
มึงยิงอะไรเนี่ยโอ้โห ไอ เอช เอ มึงยิงเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย โอ้โห อืม อุ้ย ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ หาจังหวะหาจังหวะ นั่นแหละนั่นแหละไป เดี๋ยวเวลาฮีโร่แล้ว โอ้ my god กูว่าแล้วมันมาหากู เฮ้ยเพื่อน ฆ่ามัน เออนั่นแหละสวยสวยสวย อ๋อฮะโอเคฮะได้อยู่ เพื่อนบังบังทำไมล่ะ ผมอาจจะเล่นไม่เก่งนะผมเล่นกระจอกเองแหละ นะ รีวิวก็งั้นงั้นงั้นเล่นไง ทุยงั้นงั้นแหละทำไมมันงั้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 นวะเนี่ย โอเคครับเงินติดลบ เก้าพัน นะก็ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะแต่ว่าสำหรับกูก็ มามันก็เออมันมันก็เยอะนั่นแหละเออจะไม่เยอะยังไงนะ เดี๋ยวคลิปจะยาวไปเดี๋ยวขี้เกียจตัดต่อฮะ ตอนนี้ฝนที่บ้านก็โอ้ตก ตกเล็กน้อยนั่นแหละฝนลิ่นไหมเนาะฝนลิ่นฝนลิ่นฝนมาลิ่นมันไม่ได้ตกหลายไม่ได้ตกโดน นะภาษาอีสานฝนลิ่นฝนตกปลายๆฮะภาษาอีสานนะฝนลิ่น <coughs> คนเล่นน่ะส่วนมากจะพากันเล่นรถถังหนัก รถถังหนัก ทำไมต้องให้กูเจอ tier เก้าวะเนี่ย มันไม่แฟร์เท่าไหร่วะให้ tier แปดเจอ tier เก้าไม่ค่อยแฟร์นะ อยากให้ tier เดียวกันมาสู้กันน่ะมันถึงจะอันนี้ ถึงจะเอ่อเหมาะสมกันนะฮะอืม เดี๋ยวตามตูดเขาไปแล้วกัน เดี๋ยวเราจะซุ่มอยู่ตรงนี้ฮะเดี๋ยวให้เพื่อนไป spot ทางนู้นนะ ขอให้เพื่อนไปแล้วกันนะ <coughs> เอาครับเราก็เล็งไปทางด้านนู้นฮะ <coughs> เดี๋ยวรอจังหวะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อน spot ให้ครับ โอเค spot เป็น ไอ เอส ห้าฮะเรายิงไม่ได้ อุ้ยมันน่ายิงเดี๋ยวกูยิงไม่ได้วะ โอ้โหมีแต่อะไรน่ายิงน่ายิงทั้งนั้นเลยวะทุกคน คือกูยิงไม่ได้ไง เอาไงดีวะ โอ้โหมีแต่ไอ้หัวต่ำๆเวรกรรม เราจะไปทางนี้ ยิงช่วยเพื่อนกันโอ้ยโอ้ยโอ้ย เออเจ็ดร้อยไปฮะ ได้ damage ฮะ สามสอง หนึ่ง ยิงเออ ปะโถงานเข้าแล้ว วี เค แดก แดกโอ้ my god โอ้ no โอ้ย รู้สึกเสียว โอ้ยรู้สึกเสียว โอ้ โอ้ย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 เหี้ยใจเย็น โอเคผมตายแล้วว่ะทุกคนไม่น่ารอดแล้วกู กูตายเลยอย่างเงี้ย ถ้าใครชอบกดไลค์ฮะถ้าใครไม่ชอบก็ต้องกดไลค์เหมือนเดิมแหละ <laughs> กดไลค์คนละไลค์ก็พอนะครับสำหรับคลิปนี้นะไม่ขอมากขอเยอะอะไรมากมายนะครับ โอเคไป รอบสุดท้ายเราจะปิดท้ายด้วย Fv หนึ่งแปดสาม นะครับ ผมก็ได้ซื้อลายมันมานะ ลาย Fv หนึ่งแปดสาม มีแต่ความเท่ฮะ ไอ้ damage ไอ้อะไรการพรางตัวก็ยังเหมือนเดิม มันมีดีแค่การอวดรวยแค่นั้นแหละครับ <laughs> พอดีมันลดราคาด้วยไงพอดีผมมี อยู่เอ่อ พันกว่าทองพันพันสองเท่าไหร่วะ มันลดราคาประมาณหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบห้าทองแล้วมั้งฮะ ผมก็เลยซื้อไปซะเลย กะว่าจะเปลี่ยนชื่อแล้วชื่ออะไรก็ไม่รู้โตโยต้าไอ้ห่ากูจะขายรถแล้วเนี่ย แต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนอยู่ดีนะ มันมีอะไรมาดึงดูดใจเลย ไม่ได้สักที นะครับนะ เอาเราสหายเพื่อนยาก เดี๋ยวเราจะไปเอ่อ เดี๋ยวเราจะไปทางด้านซ้ายเลยกันนะเราจะมาแคมป์ตรงนี้เนาะ เนาะสูเนาะ รอให้เพื่อนเราไปทางเนินเขานู่นนะฮะ แล้วเราจะมาแคมป์กับคนนี้นะฮะ <coughs> รถเราต่ำนะ คือมันจะต่ำแล้วมันคือโอ้โหการยิงมันก็ยากนิดนึงนะฮะ คือมันต่ำไงมันก็เลยยิงยาก เนินอย่างนี้โอ้โห ถ้ารถต่ำๆมา โอ้โหเราแทบยิงไม่ได้เลยนะ ขึ้นมาทำไมอุ้ย เฮ้ยทุกคนผมยิงแปดร้อยเลยเหรอ เฮ้ยเป็นไปได้ไงเนี่ย โอ้ my god แปดร้อยเดี๋ยวย้ายที่ก่อนฮะยิงไม่ได้ ตรงนี้แหละฮะ มุมเลยสิบสองวันทางอุณหภูมิห้าสิบห้าเซลเซียสแรงเปิดสามสองอุณหภูมิขึ้นที่สามยิงป้อง นั่นแหละติดไฟไปฮะ อืมแจ๋วแจ๋วฮะ เก็บ damage ไปฮะ ยิงยิ่งยิงได้ damage เนี่ยเงินจะยิ่งเพิ่มขึ้นนะผมว่าเนี่ย ถ้าเรายิงได้ damage ยิงได้เปล่า โอเคฮะ ยิงได้ครับจะมาเล่น ขึ้นไปตรงเนินแล้วกัน ไอ้ ไอ เอส ยู น่าจะอยู่บนเขานู่นนะฮะเราขึ้นไปได้โดน เอช อี แน่นอน อันตรายครับอันตราย ยิงโดนดิน <laughs> ยิงโดนดินอีกเวียนเนี่ย แต่ประเด็นกูพากแรงไม่ได้ด้วยไงพ่อแม่กูมาแล้วเวรกรรม ถ้าผมอยู่คนเดียวนี่จะพากมันมากนะแต่ถ้าอยู่กับคนอื่นเนี่ยผมจะพากแบบ เสียงแห้งๆอะครับ อย่านั่นไงกูว่าอะไรเหี้ย โอ้โอ้ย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  โอ้ ห้าสิบแปดไอ้เหี้ยเลือดกู ยี่คันหัว โอ้โหเกือบตายเลยกู แสบมากนะไอ้พวกเนี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม สวย อุ้ยเสียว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  โอเคเพื่อนข้างล่างฮะ คือเราออกไปนี่คือโดนยิงแน่นอนอะ สู้ได้ไหมเนี่ย โอเคฮะเพื่อนเก็บให้ละโอเคได้เวลาไปแล้วเดี๋ยวเราไปช่วยครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งคุณเดี๋ยวกำลังไปช่วย โอ้โหมันเล่นโอเคเรียบร้อยฮะ มาโอเคประมาณนี้ เงินติดลบหกพันครับอืม ได้โอ้โหไม่ได้ทุนเหี้ยเลยเลย <sighs> รู้สึกแซดอย่างนี้ไม่รู้ อ่ะโอเค ครับ อืม มาดีกว่า เมื่อกี้คือ หาห้องนานนะหาห้องไม่เจอจริงๆ ก็เลยได้ตัดมา อัดช่วงบ่ายอีก มา เอฟ วี สองรอบครับ หนึ่งแปดสามของเรานะครับ ได้ skin ใหม่ฮะ สวย เราเราจะไปทางด้านซ้ายนะฮะ เพื่อนเราไปทางขวาอย่างนั้นเลย ทำไมเราไม่ตายทุยทำไมเราไม่ไปทางเอออะไรเป็นเหี้ยอะไรของกูเนี่ยทำไมเราไม่ไปตามเพื่อนล่ะเนี่ยโอเคสปอร์ตฮะ อี ห้าสิบ นะ เราจะวิ่งอยู่แถวแถวแนวหลังแล้วกัน แนวหน้านี่คือกูตายอยู่ดีแหละ ถ้าไปบู๊กันเลยนะ กูก็ตายอยู่ดีอยู่ดีนะครับ โอเค เราจะไปขวาดีกว่านะ ซ้ายนี่ไม่มีใครฮะ เผื่อมีคนมาแล้วกูชิบหายเอานะ Hello everyone Hello ตอนนี้ยังไม่มีใครฮะ ยิงใครยังไม่ได้ครับ อู้ อู้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าผมเล่นฝีมือไม่ถูกใจใครขออภัยอย่างสูงเลยนะครับ ไม่ได้เล่นโหดอะไรมากมาย นะ โอ้ยทำไมอะไรอย่างนี้เนี่ย เอ้ยอย่าบังสกิล กิล อู้ เสียจังหวะฮะ คิวสิบห้าบังฮะ เสียจังหวะครับเมื่อกี้ ว่าแล้วกูหนึ่งนัดเวนเอ้ย งานเข้าแล้วทุกคน คือรถรถกูมันไม่ได้ มัน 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 มันไม่ได้ปืนแม่นอะไรขนาดนั้นไง โอ้โห แค่ขนาดเป้าหุบนี่ยังไม่โดนนะ ที่ดูท่านผู้ชม โอเคฮะ เก็บไปได้ฮะหนึ่งคัน เดี๋ยว เหลือคิวสิบห้ากับ โอ้ งานเข้าแล้ว คือทีมกู โอ้ my god โอ้ย แซดเหลือเกิน โคตรแซดเลยทุกคน ผมแซดมากเลยตอนนี้ โอ้ พลาดจังหวะอีก คิวสิบห้า ไปบู๊ให้เลยไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่ดีนะ
Stupid. I'm not gonna let you get the chance.
โอ้โห คิวสิบห้าทางเขาแม่งวิ่งมายิงกูตายห่าเลย เฮ้ย คิวสิบห้าเฮียอะไรล่ะ เอฟ วี ตาย เออ เรียบร้อย ตาย นี่มันกินเงินจริงๆ เอฟ วี เนี่ย เซ็ง ตาม เล่น เอฟ วี มึงก็มาเผาเงินเล่นเอาง่ายๆ เล่นทีนี่เป็นแสนเลยนะ ค่าโชคร้ายจริงหลักแสนนะบอกตรง ค่าลูกกระสุนเนี่ย คือมันแพงทุกอย่างทั้งค่าซ่อมลูกกระสุนแล้วก็ อะไรมากมายนะ ยุทธปัจจัยพวกเนี้ยแพงมาก เอฟ วี เนี่ย คนจนอย่างกูอย่าหาเล่น อย่าหาทำนะ อย่าหาเล่นเลยเลยทีเดียว โอเคครับ ไม่เจอ เอฟ วี อ๋อเชี่ย เจออยู่ดี โอ้ย เดี๋ยวนี้ราย เอฟ วี มันลดราคา ก็เลยพากันเล่น เอฟ วี กัน เอาล่ะ เราจะไปทางด้านไหนดี เราต้องดูเพื่อนก่อน โอเค เพื่อนไปด้านซ้ายฮะ อืม ไป มาด้านซ้ายกันหมดแล้ว มา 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 เอ้ย มา โอเค รีโหลด ประจุกระสุนเรียบร้อย สปอร์ตครับ เรามาแอบตรงนี้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวโดนยิงดากเอา เอาหันข้างไปยังไงก็ยิงใครไม่ได้อยู่ดีเลย ว้าวหนึ่งนัด โอ้ย เงินค่อย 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 เงินค่อยนี่มันลดไม่ค่อยเลยนะ มันลด มันลดไม่ค่อยเลย ลดทีเป็นแสน เชื่อว่า เอฟ วี มันกำลังแคมป์อยู่ทางนู้นน่ะ หาจังหวะก่อน ยิงสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ เหี้ยเงินติดลบตาย ต้องรอให้เพื่อนสปอร์ตอ่ะ ไม่งั้นยิงไม่ได้นะ สปอร์ตดีสิ ด้านนู้นอ่ะ ไม่สปอร์ตกูก็ยิงไม่ได้เหมือนกันหรอวะ เปลือง เฮ้ย เฮ้ย ยิงไม่ได้ โอ้ย ชาตินี้กูจะยิงใครได้ไหมเนี่ย เอ้ย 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 มั่วแล้วเนี่ย โทรศัพท์เหลืองแล้วเนี่ย โอ้ เราไปเล่น อี ร้อยได้ไหม เดี๋ยว เดี๋ยวลองไปเสี่ยงดู เสี่ยงดวงฮะ ทางด้านนี้กูออกไปกูก็โดนยิง กูบอกเลย ฮัลโหล คือสปอร์ตกูได้อีกเหรอ โอ้ยเนาะ โอ้ย ไอยศ เห็นไหม Y O H ยศ ไอ้ชื่อกูอ่านไม่ถูกนะเนี่ย ใช่ไหม โอ้ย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 แบทแชท แบทแชท เก็บหนึ่ง โอเค กี่ร้อยเขาตายยัง โอเค เอ้ย ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย เหลือสามหน่อ อุ้ย <laughs> เจ้าจงหันตูดมาให้ข้าซะดีๆรู้สึกใจเกเรแปลกๆฮะ ฮัลโหล อืมอืมจุกไปหนึ่งนัดโอ้ยโอ้ยอีร้อยอีร้อยอย่าอย่าอีร้อยขอร้องอย่าเออ อย่านะอย่านะตัวรถกูยิ่งใหญ่อยู่เวน โอเคฮะชนะครับผมโอ้โหอย่างง่ายเกินอ่ะน้องๆ โอ้โอ้โหง่ายเกินอ่ะครับโอ้โหง่ายเกินง่ายเกิน โอ้โหชนะแล้วครับน้องๆเออโอ้โหโคตรง่ายอ่ะ เหี้ยกูก็โม้เก่งเนาะ โอเคได้เวลาปิดคลิปของเรานะครับขออนุญาตเอ่อพากย์เองแล้วกันนะครับตรงนี้โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวนะครับผมนะสำหรับคนที่อยากได้ skin Fv หนึ่งแปดสามนะครับผมนะลิงก์ mod skin หนึ่งแปด Fv หนึ่งแปดสามเนี่ยจะอยู่ใต้ล่างคลิปเลยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คนหนึ่งไลค์ก็คือหนึ่งกำลังใจให้ผมนะครับผมนะ หนึ่งติดตาม ยิ่ง คนติดตามยิ่งเยอะเนี่ยผมก็จะมีกำลังใจมากขึ้นนะ จะหา mod มาให้ได้เยอะๆนะครับผมนะ ถ้าใครอยากได้ mod แบบเต็มๆก่อนใครนี่เข้า Discord ผมได้เลยนะครับผมนะ Discord ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผมนะเผื่อใครสนใจที่อยากเข้านะครับผมนะ อืม เปิดรับฟรีนะครับผมนะใครใครเข้ามาเออรายงานตัวปุ๊บเนี่ยอยากได้อะไรก็หาเอาเลยนะฮะ mod มีแจกครับผมโอเค กุ๊ดสโลบาย